หลังจากเราดูการแข่งขันมา เราต้องเสริมทัพให้กับคนดูเพิ่มเติม นี่คือทีมที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้กับ OVR 102 วันนี้มี 98,000 FC Point ต่ำๆต่ำๆก็ 200M กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆวันนี้เปิดแพ็กกับคนดูอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่า เฮ้ย นี่คือตัวตึงที่สุดในประเทศไทย ทีมผมยังสู้ไม่ได้ว่าทีมผมนี่ยังแค่101แต่เขา102แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยสำหรับแพ็คที่มีอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าเปิดได้หมดเลย แต่ว่าไม่อยากเปิดแพ็คที่มันเทรดไม่ได้ขายไม่ได้นะครับ แพ็คที่ขายไม่ได้ก็นี่มีอยู่2แพ็คมั้ง คือแพ็คนี้ กับ อันนี้มั้งอันนี้ขายไม่ได้ใช่ป่ะอันเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดกันนะสำหรับแพ็คที่ขายไม่ได้เราลุยกับแพ็คพวกนี้ก่อนไอ้แพ็คพวกนี้เนี่ยมันคือแพ็คที่เรียกได้ว่าเป็นแพ็คออเดิร์ฟไง ออเดิร์ฟเคยไปกินโต๊ะจีนไหมโต๊ะจีนแล้วมันจะมีออเดิร์ฟมาเสิร์ฟก่อนพวกทงพวกถั่วนี่เราเคี้ยวก่อนแต่ผมบอกเลยว่าถั่วร้านผมเนี่ยมันคือถั่วดีปึ๊บ ปึ๊บไปเลยถั่วดีเห็นนะมันคือถั่วดีท่านผู้ชม สเปน 500F LB กิมาโดเหรอ 90 ไปก่อน ถั่วดี นี่คือถั่วดีจากโต๊ะจีนลูกพี่เมฆ ออเดิร์ฟ ไปก่อน 90 สัก 3-4M ไป 9M 10M แพ็คแรก 10M เลยเพราะฉะนั้นนี่คือ เขาเรียกว่ามีออเดิร์ฟแล้วมันก็จะมีอาหารที่จะมากล้อมแก้มกล้อมแก้มกับ 1,500F ไม่ต้องพูดเยอะเราเป็นประเภทแบบเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แล้วโอ้โหมาอีกแล้ว อย่าบอกนะตัวเดิม CDM โรดี้เฮ้ย โอ้ย97โรดี้97เชี่ย นี่คือออเดิร์ฟ2ออเดิร์ฟโรดี้97มาแล้วครับตัวที่ OVR เยอะที่สุด โอ้กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มโรดี้97ท่านผู้ชม แม่ เอาไปอีก 70M ออเดิร์ฟแล้วตอนนี้ดนตรีขึ้นแล้วนักดนตรีขึ้นแล้วนักดนตรีขึ้นเวทีปุ๊บเราเริ่มเอนตัวหยิบเครื่องดื่มหวานๆขึ้นมา จิบไปพร้อมกับการดู TOTY ออกโอชิมเฮนอีกตัวครับ นี่คือเครื่องดื่มหวานๆ <laughs> เฮ้ย มันจะร้อนเกินไปมั้งเปิดแอร์ซะหน่อย เอาไปอีก 5M ตัวนี้อุ้ย 7M 8M อุ้ย3แพ็ค 88M เขาเรียกว่าตอนนี้มันน่าจะมีอาหารแบบจานหลักมาแล้ว จานหลักส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นพวกแบบไข่จงไข่เจียวมาก่อน นะโต๊ะจีนซอนเฮงมินไหม คิมมินแจ 92 ไปอีกหนึ่งตัวครับคิมมินแจครับท่านผู้ชม เอาไปอีก 10M โอ้โหให้ตายเถอะให้ตายเถอะ ลีลาเราไม่เคยลีลาอยู่แล้วเราเปิดแล้วไปเปิดแล้วไปเลยครับท่านผู้ชม ขาหมูยังไม่มาขาหมูนี่จานหลัก ดูดิทองอีกแล้วแต่ทองมักจะออกเป็นตัวฮีโร่ทองไม่ค่อยดีไปลุ้นข้างในว่ามีมาเชลาโน่ไหม เดมซี่ครับ ไม่มีมาเชลาโน่แพ็คนี้ 2M เราจะกด นี่ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ มันจะดีอะไรขนาดนี้ไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ โอ้ยไรว่าวะ ฮะ CM เอเวอร์ตันใครวะ เฮ้ยถ้าออกอันนี้มันต้องมีมัชเชนะโดยหลักแล้ว มีโอชิมเฮนข้างใน มีโอชิมเฮน 3M 4M 4.5M มาตีไป 4M นะครับ105ไปต่อไม่ต้องพูดเยอะ เดี๋ยวคนดูจะหาว่ามึงลำอะไรนักหนา นะฮะ ไม่ลำไม่ลำนี่เพลงมาอีกแล้วมาอีกแล้วสเปน CM โรดี้ปะเนี่ยโอเปดี้ครับ90โอ้โห มาดีเหลือเกินท่านผู้ชมเอ้ย คือมาจนรู้สึกอิจฉานี่เปิดให้กับคนดูนะ นี่เปิดให้กับคนดูแล้วมันรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันจะดีเกินไปไปอีก 7M ท่านผู้ชมตรงนี้ ไปอีก 7M มันดีเกินโอ้ ท่านให้ผมเปิดแบบนี้เดี๋ยวคนก็แห่มาให้ผมเปิดหมดล็อกถ้าเปิดแบบนี้อ่ะโอ้ตายอะดิ ตายอะสิแบบนี้ แต่ตัวนี้ไม่น่าดีแต่ไปขอเป็นมัชเชแล้วกัน ใครเนี่ย อันบันเยส มา7แพ็คนี้ M เดียวได้แค่ M เดียวไม่ 1,500 พี่ว่าไง ล่ะ ว้ายยูฟ่า โปรตุเกส LB ใครอะเจ้าเหรอ อ๋อโกเรโลนึกว่าเจ้า แพ็คนี้ไม่ดีเลยครับประมาณสัก 1M ได้ กดแบบ กดยังไงก็มาจริงๆเขียวฮะ ฮะ โอ้ยเลเอา โอ้แต่เป็นเลเอาทองว่ะ เฮ้ยทำไมมันออกอย่างนี้อ่ะ M1 กดอีกทีครับปั๊บ ทอง เยอรมัน โอ้โห เลเคน85มีคีนอุ้ย3แพ็คนี้ไม่ดีเลยครับ rate มันไม่ดี 4,500 แต่ว่าเรามาดูไอ้แพ็คเล็กๆนี่ก่อนเพราะเราเปิดแพ็คเล็กๆก็พอแพ็คเล็กๆเราก็ออกดี โปรตุเกส ใครละเนี่ยหลุยส์คอสตา เฮ้ย เดี๋ยวมันออกไอฮีโร่เยอะเกินไปขอเปลี่ยนสูตรก่อน ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห UCL อาวาเรสครับ 2M โอ้ยไม่ดีแล้วนะเนี่ยเริ่มเกลือแล้วนะ10แพ็ค แวะมาเปิดตรงนี้หน่อยปั๊บ ค้างนานขนาดนี้มันต้องมาแล้วล่ะ นั่นไง อุ้ย โอ้โหเรียบร้อยโรเบอร์สันเอ้าไม่ใช่ว่ะ เทียนี่86 1M 2M โอ้ยดูเด็ก2ตัว 3M 4M ผมตีดูเด็กเป็นตัวละ M นะครับ 4M ตอบโจทย์เลยแล้วใครเขาโทรมาตอนนี้เนี่ย เอิบ เอิบ เบนเซม่า93ท่านผู้ชม 18M ตอบโจทย์พอไหม 19M แพ็คนี้ 20M จัดไป กดเนี่ยนะ บอกได้เลยว่ามีแต่ของดี สัญญาณมันมาแล้วอุ๊ย แพ็คนี้ต้องติดมาเชแล้ววันนี้มาเชไม่โผล่นะตอเรล่ามาเชมาไหมไม่มา 1M 2M โหย 2M เองหรอ โอ้เดี๋ยว มันจะเกินไปมั้ง 2M แต่ อันนี้แหละ อันนี้แหละ อุ้ยอะไรวะ เยอรมัน ตัวเดิมเหรอเนี่ย ไบเออร์เวียสฮอฟแมน 91 5M 6M 7M 8M ขอเลย ขอเลยทีเดียวเลยจบกันไป จบกันไปตรงนี้ ลุ้นกันเลย บอกได้คำเดียวว่าใช่ ค้างขนาดนี้ แบบนี้ มันมาแน่ อุ๊ย ฮะ ทำไมมันออก86วะ Walk 86หมายความว่าไง Walk 86ว่ามันมีข้างในใช่ไหม Walk 86มันคือมันต้องมีข้างในใช่ไหมเนี่ย มาเช2ตัวครับกริสมัน1ตัว ตีไปเดี๋ยวนะ 40M บวก 7M ไป47 47 48 49 50 51 52 53 53M นับแต่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ 53M ครับ ได้ไปอีก 9M เชียปอลินยา 10M แพ็คนี้ โคตรใช่ อุ้ยเอาไปอีก 10M เบนนาเซอร์เชีย มือของแท้ว่ะ มาเหลือแพ็คเดียวเราไปแพ็คนี้3แพ็คแล้วก็น่าจะจบปึ๊บ ปึ๊บ เพลงมา <laughs> อุ้ย ST โอ้ ได้ ST นะมึงมาพินยอดครับ90 7M 8M 9M แพ็คนี้ 10M ครับถามจริงๆเถอะ อึ๊บ อึ๊บ เพลงมา เปดี้ เปดี้ซ้ำนะแต่ตัวนี้ก็ 4-5M อยู่มันก็มีราคาอยู่ เฮ้ย วันนี้มาดีมากผมพูดตรงๆ 6M 7M 8M 9M แพ็คนี้ก็ 10M อีกแล้วอ่ะดูดิ 10M อีกแล้ว เฮ้ยกดแพ็คละ 10M เลยเหรอเกินไปเปล่าตัวสุดท้ายครับไป เพลงมา อุ้ยไม่มาว่า ขอเป็นมัชเช่ละกันดร็อกบาเหรอไม่ใช่ ตูเล่เหรอ ตูเล่90อันนี้ก็มีราคา อุ้ยมีไลอันมาอีก 12M เป็น16 17 18มีคาวานี่อีกเฮ้ยนี่ 20M เลยนะ16 17 18 19 20 21 22 22M เลยนะแพ็คเนี้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะเท่ากับว่าถ้าเราไม่นับขยะนะเราไม่นับขยะนะครับทั้งหมดได้ไม่นับขยะนับแต่ตัวใหญ่ๆนะ นับตัวใหญ่ได้269 270M 270M ถ้าขายขยะน่าจะได้อีกประมาณ 30 40M 300M เห็นผลวันนี้ต่ำๆ ที่เราไอ้นี่กันไว้แค่200ใช่ไหมเรามาถึง 300M ตอบโจทย์ขอบพระคุณด้วยสำหรับที่เชื่อมั่นผมในการเปิดแพ็คในวันนี้ เนี่ยเข้าไปดูทีมเขาหน่อยนี่คือทีม นี่102ตัวเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ